พื่อความปลอดภัยบนท้องถนนรุ่นที่สองในวันนี้ การฝึกอบรมในวันนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ต้องการให้มีการฝึกอบรมเจ้าที่ตำรวจเพื่อเป็นวิทยากร ในการพัฒนา ต้นแบบครูแม่ไก่ให้กับเด็กและเยาวชน ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ ที่ไม่ถูกต้อง นะครับเพื่อให้ เยาวชนและเด็กนะครับ ได้ดำเนินการ ปฏิบัติตามกฎจราจร เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน และเป็นการ ให้กับ พวกเราซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับออกไป พัฒนาต้นแบบหลักสูตรของการอบรมเด็กและเยาวชนในตาม แต่ละภาคต่างๆซึ่งจะมีปัญหา ของเด็กและเยาวชนที่แตกต่างกันไป ในการ เข้ารับการอบรมของพวกเราในวันนี้เนี่ยเป็น ความต้องการของผู้บังคับบัญชาที่ต้องการให้ ข้าราชการตำรวจที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะสร้างเด็กเยาวชน ที่มีพฤติกรรมไม่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเฉพาะยิ่งการขับขี่รถจักรยานยนต์ ที่ไม่ถูกต้องซึ่งก่อให้เกิด อันตรายในการเกิดอุบัติเหตุและที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็คือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามชุมชนต่างๆ